และนอกจากมีพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีเนื่องในวันปิยมหาราชแล้วจิตอาสายังได้ร่วมกันทำความดีถวายพระราชกุศลอีกด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่จังหวัดชุมพรค่ะนายวิสาภูลศิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะนำข้าราชการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนักเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และจิตอาสาพระราชทานร่วมการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความดีด้วยจิตสำนึกสาธารณะเก็บกวาดขยะขัดพื้นและปรับแต่งภูมิทัศน์บริเวณวัดพระบรมธาตุสวีให้สวยงามเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายพระราชกุศลเนื่องในวันปิยมหาราชค่ะ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและจิตอาสาบริการช่วยเหลือประชาชนเนื่องในวันปิยมหาราชโดยนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำจิตอาสาพระราชทานข้าราชการผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่าพัฒนาบริเวณโดยรอบสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีทาสีเก็บขยะกวาดล้างถนนป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกและโรคระบาดในชุมชนพร้อมแจกขนมให้แก่ผู้ที่รอโดยสารด้วยรถไฟเพื่อเป็นการรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ห้าที่พระองค์ทรงริเริ่มและเป็นผู้ให้กำเนิดการคมนาคมทางบกระบบรางเส้นทางรถไฟภายในประเทศอย่างเป็นรูปธรรมจนได้ใช้มาถึงทุกวันนี้ครับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมจิตอาสาให้บริการโดยศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนของวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานีวิทยาลัยการอาชีพชัยยาและวิทยาลัยสารพัดช่างสุราษฎร์ธานีได้ออกหน่วยให้บริการซ่อมยานพาหนะเครื่องจักรกลการเกษตรเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนและบริการตัดผมฟรีให้แก่ประชาชนในพื้นที่อีกด้วย
ปิดท้ายกันที่จังหวัดสงขลาค่ะนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานกำลังพลจิตอาสาจากหน่วยทหารตำรวจและประชาชนจิตอาสาร่วมกันทำความดีเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้กล่าวพบปะพูดคุยและกล่าวให้โอวาทกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมพร้อมมอบหน้ากากอนามัยจำนวน หนึ่งพัน ชิ้นให้กับโรงเรียนกอบกูลวิทยาคมและมอบถุงยางชีพให้แก่นักเรียนด้อยโอกาสจำนวน เจ็ดสิบ ชุดจากนั้นได้ร่วมปล่อยพันธุ์ปลาสุลต่านจำนวน ห้าหมื่น ตัวค่ะพร้อมกับปลูกต้นไม้ปรับภูมิทัศน์พื้นที่บริเวณโรงเรียนกอบกูลวิทยาคมอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเพื่อให้เกิดความร่มรื่นเกิดความสะอาดและสวยงามค่ะ